สวัสดีค่ะ น้องคันนี้นะคะกำลังมองหาเจ้าของอยู่นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของของน้องไหมคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ แล้วก็พี่เซลล์เขาบอกว่าคันนี้มีส่วนลดด้วยนะคะ 20,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะให้ดูหน้ารถกันก่อนเลยนะคะ หน้ารถดีไซน์ออกมาเท่นะคะ แล้วก็มีไฟเล็กๆตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะพาไปชมภายในรถกันต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นกันบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยนะ อยากให้เห็น นี่ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ แล้วก็ตัดสีดำนะคะ แล้วก็ตรงแอร์นะคะ ดีไซน์ออกมาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีครีมตัดสีดำเข้ากันมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาให้ดูหน้าปัดเลยนะคะ วันนี้ เราพร้อมให้ดูเลยค่ะ หน้าปัดนะคะ มีเข็มไมล์เรียบร้อยนะคะ หน้าจอนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊ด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 ไปเลยค่ะ ระบบเกียร์ตรงนี้นะคะ เฮ้ย เกียร์นะคะ ระบบเกียร์ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ อยากเย็นแค่ไหนหมุนเลยค่ะ หมุนหมุนเนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะปรับแอร์ได้ อยากให้ไปลงตรงเท้าหรือว่าตรงกลางเราก็มาปรับเลยนะคะ โอ้ทำไมแอดมินหลายเสียงจัง แล้วก็แอดมินอยากให้ดูที่พวงมาลัยพวงมาลัย พวงมาลัย มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มโหมดนะคะ แล้วก็เบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ใส่ของแก้วน้ำแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ของได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปด้านหลังกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินพาไปด้านหลังกันต่อ แอร์เย็นมากเลยนะคะคันนี้ ไม่เชื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมานั่งลองดูเลยนะคะ ด้านหลังถามว่ากว้างไหม ให้ดูจากแอดมินเฟิร์นเลยนะคะ สูง 166 167 นะคะ หัวไม่ชนนะคะ ขาไม่ชน เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย 2 ที่นะคะสำหรับคนนั่งด้านหลัง นั่งได้3ถึง4คนเลยนะคะ เห็นไหมยังเหลือที่ว่างให้เรา เดี๋ยวไปด้านนอกกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนพี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะกำลังมองหา Toyota Altis นะคะแอดมินเฟิร์นอยากแนะนำให้มาดูที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ เพราะว่าเจ้าคันนี้นะคะกำลังรอเจ้าของของน้องอยู่นะคะ และสุดท้ายนะคะแอดมินเฟิร์นขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ